บทที่ 11 วิกฤตเมล็ดพันธุ์ แตงโมลูกใหญ่เด็กตัวน้อยๆอุ้มคนเดียวไม่ไหว เวลาแก่จัดต้องตัดไปบ่มก่อนอย่างน้อย1 เดือนถึงจะอร่อย มันเป็นลูกยาวๆ แตงโมหมอนสีเขียวอ่อน ลายยาว แล้วก็แตงโมบางเบิด เป็นลูกกลมสีน้ำเงินเข้มๆหม่นๆ เป็นแตงโมพันธุ์แท้ คนบ้านสีฐานปลูกไว้กิน แจกแลกขาย บางครั้งถ้าไม่มีการซื้อขาย เราก็ใส่เกวียนไปแลกปลาร้า แลกฝ้าย แลกหอม แลกกระเทียมบ้านอื่น โจรและเด็กในหมู่บ้านคุ้นชินกับแตงโมทั้งสองพันธุ์นี้ดี เนื้อในสีแดงๆ ภายใต้เปลือกหนา หวานเย็นชื่นใจชวนให้น้ำลายไหลยามกระหายในหน้าร้อน เมื่อเนื้อแตงโมเข้าไปอยู่ในท้องจนเต็มตึง สิ่งที่เหลือไว้คือเมล็ดสีดำครับ ซึ่งจะถูกทำให้แห้งก่อน นำไปเก็บไว้รอปลูกในครั้งถัดไป วิถีแตงโมบ้านสีฐาน จังหวัดยโสธร ดำเนินไปเช่นนี้เรื่อยมา จนกระทั่งมีแตงโมหน้าใหม่เข้ามา ตอนแรกเขาเอาเมล็ดพันธุ์มาแจกก่อน ต่อมาเขาขายกิโลกรัมละ 5 บาทถึง 10 บาท ช่วงนั้นโจรยังอยู่ในวัยหนุ่มอ่อน 14-15 ปี ซึ่งเขาและเพื่อนบ้านไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะพันธุ์ที่เขาเอามาแจกนั้นคนชอบกันมาก เป็นแตงโมลูกขนาดย่อม โตไว มีขนาดเท่ากันหมด เนื้อแดง หวานกรอบ แล้วคนปลูกแตงโมทุกแปลงก็จะได้รับความรู้ในเรื่องการขุดหลุม การใส่ปุ๋ยเคมี ไม่เหมือนสมัยก่อนเพียงพรวนดินขึ้นมา แล้วก็เอาเมล็ดเสียบลง รดน้ำดายหญ้า ใส่ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอีกเล็กน้อย เป็นอันใช้ได้ โจรเดินทางระหว่างกรุงเทพไปยโสธรอยู่เป็นประจำ เมื่อเขาหวนกลับมาบ้านอีกครั้ง ตอนอายุ 20 กว่าๆ เขาพบความเปลี่ยนแปลงของราคาเมล็ดแตงโม กลับไปบ้านก็ตกใจว่าทำไมมันแพงจัง เริ่มคิดถึงเมล็ดพันธุ์มากขึ้นว่าทำไมมันถึงได้แพงนัก ตอนนั้นก็กิโลกรัมละประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ถัดมาไม่ถึง 10 ปี ราคาเมล็ดแตงโมพุ่งขึ้นไปถึงหลักหมื่น ผลผลิตเริ่มออกมาก เสร็จฤดูทำนาก็ลงปลูกกันคนละ 2-3 ไร่ หากใครมีพื้นที่ไร่ก็ปลูกกันได้หลายรอบ ณ ตอนนั้นความรู้สึกว่าแพงจังผุดขึ้นมาในสมอง แต่โจนก็ยังไม่ได้คิดถึงการกระทำหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆ มาคิดจริงๆก็ช่วงอายุ 30-31 แล้ว ตอนนั้นชีวิตเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ แล้วก็คิดอยากจะกลับไปอยู่บ้าน พอไปอยู่ที่บ้านก็เริ่มต้นปลูกผักปลูกอะไร พอปลูกผักก็เริ่มเห็นว่า โอ้ทำไมมันแพงหมดทุกอย่างเลย แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ จนเริ่มคิดมากขึ้น และเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกบ้าง เช่น พริก มะเขือ ถั่วฟักทอง คิดแค่ว่าไม่อยากซื้อเมล็ดพันธุ์ เพราะมันแพงเกินไป ไม่ได้คิดว่าจะทำเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต มารู้สึกเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่ผ่านมาช่วงทำบ้านดิน คิดว่ามันแพงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลง แล้วก็เมล็ดพันธุ์เริ่มหายไปเร็วขึ้น เพราะแต่ก่อนนี้เห็นว่าเคยมีมะเขือพันธุ์นี้ พอเราไม่ได้เก็บ 2-3 ปี ตามหาไม่ได้อีกแล้ว เคยมีผักกาดพันธุ์นี้ ไม่ได้ปลูกปีเดียว ไม่มีคนปลูกอีกแล้ว หาที่ไหนก็ไม่ได้ ก็เริ่มคิดขึ้นมาว่า เราจะต้องเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วล่ะ โจนบอกว่าปรากฏการณ์เมล็ดพันธุ์แพงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับแตงโมเท่านั้น ยังมีมะละกอพันธุ์ทองดี ผักกาดหอม ซึ่งตอนนี้เมล็ดพันธุ์ผักกาดหอมราคาพุ่งขึ้นถึงกิโลกรัมละ 60,000 บาท และเริ่มมีผลมาถึงข้าว เพราะทุกวันนี้ชาวนาต้องซื้อพันธุ์ข้าวมาปลูก และไม่กี่สายพันธุ์คือมะลิ 105 กข.6 และกข.8 น้ำท่วมก็ตาย ฝนแล้งก็ตาย จากสมัยก่อนที่เรามีพันธุ์ข้าวให้เลือกปลูกอย่างน้อย 5,000 สมัยก่อนชีวิตมั่นคง อะไรเกิดขึ้นเราก็มีอยู่มีกิน เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าปัญหาเร่งด่วนที่สุดตอนนี้ก็คือการหันมาเก็บเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง ไม่เช่นนั้นเราไปไม่รอด ความคิดเรื่องเมล็ดพันธุ์ชัดเจนมากขึ้น เมื่อมีผู้คนจากทุกสารทิศทั่วโลกเดินทางมายังพันพันทำให้โจรได้รับรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลและเปิดโลกกว้าง เกี่ยวกับเรื่องการครอบครองเมล็ดพันธุ์ของบริษัทยักษ์ใหญ่เพียงไม่กี่ที่ ตอนนี้มีเพียง 6 บริษัทยักษ์ใหญ่เท่านั้นที่เป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์ มีบริษัทมอนซานโต ดูปอง มิตซุย โนวาติส ดาว ซินเจนตา บริษัทเหล่านี้ผลิตและออกแบบเมล็ดพันธุ์พืชออกจำหน่ายไปทั่วโลก บ้านเราอาจคุ้นเคยกับ CP หรือเจียไต โจนบอกว่าการไม่มีเมล็ดพันธุ์ก็คือการไม่มีอิสรภาพ มันเป็นระบบทาสยุคใหม่ ทาสบนที่นาของตัวเอง ตอนนี้เรากลายเป็นขี้ข้าโดยไม่รู้สึกตัว เป็นทาสที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันมองเห็นแล้วว่าเป็นลักษณะของการวางแผนมาอย่างดี เพื่อหวังทำลายเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านให้หมดไป บริษัทเหล่านี้เริ่มใช้เมล็ดพันธุ์เป็นเครื่องมือให้ชาวนาส่งส่วย โจนเฝ้าคิดวิเคราะห์ถึงชีวิตเกษตรกรที่ต้องทำงานหนักเหมือนความไวของเข็มวินาที แต่กลับมองไม่เห็นหนทางรอดจากวงจรของผู้ครอบครองธุรกิจอาหารขนาดใหญ่ มองลึกๆผมว่านี่เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าเมื่อเราไปซื้อเมล็ดพันธุ์ตลาดมาปลูก ปลูกได้2 ปี แล้วเราหยุดปลูก พันธุ์นั้นก็จะหายไปและหากลับมาไม่ได้อีก แม้แต่แตงโมพันธุ์หมอนก็หาไม่มีแล้ว ถึงโจรจะพยายามเสาะหาแถบประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ตาม เลยมาคิดว่าสมัยเรายังซื้อเมล็ดพันธุ์แพงขนาดนี้ แล้วรุ่นลูกของเราจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แพงขนาดไหน ต้นฤดูฝน โจรหย่อนเมล็ดฟักทองลงบนดินร่วนซุย มือหนาใหญ่เกลี่ยดินกลบหลุม อีกไม่นาน ต้นฤดูหนาว เขาก็จะได้ฟักทองลูกเหลืองเต่งตึง ห้อยระย้าตามสุมทุมพุ่มไม้ และภายในจะมีเมล็ดเล็กขาวนวลจำนวนมาก เกาะตามเยื่อหุ้ม เมื่อนั้นโจรจะเอามันไปผึ่งให้แห้งก่อน จัดเก็บมันไว้เพื่อฤดูกาลถัดไป รวมถึงแจกจ่ายให้ใครอีกหลายคนที่ร่วมเดินทางสายเดียวกัน เมล็ดพันธุ์คือชีวิต